ลงคลิปใน TikTok นั่นเองค่ะ แล้วเข้ามาในบัญชี TikTok ของเรานะคะ ถ้าใครยังไม่ create ไป create ก่อนนะคะ ไปโหลดแอปมาเป็นแอปฟรีค่ะ สามารถทำการตลาด engagement ดีมากนะคะ เมื่อโหลดมาแล้วนะคะ เหมือนที่คุณดูคลิปนี้ PS อยู่นั่นก็คือในช่องทาง TikTok นั่นเอง แล้วก็วันนี้ค่ะ กดบวกตรงกลางค่ะ เรากดอัปโหลดนะคะโอนะคะ ที่เราต้องการนี่ค่ะ กดอัปโหลดเข้าไป
แล้วกด Add Sound ด้านบนนะคะ จะมีเพลงให้เลือกค่ะ พอตรงนี้นะคะ เราก็เลือกเพลง
ค่ะ ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็สามารถกดแบบนั้นได้เลยค่ะ มี Favorite ค่ะ สามารถเซฟเก็บได้ ถ้ายังไม่มี Favorite เราก็เลื่อนหาได้ค่ะนี่นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ อันไหนเพลงใหม่ ให้ดูสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากนั่นคือ มีตัวอักษรสีฟ้าแบบนี้นะคะอ่ะกดเลือกไป กดเลยค่ะ
Eu já lavei o meu carro,
นะคะจะมีแถบเครื่องมือด้านขวามือค่ะ ตั้งแต่เปลี่ยนตัวอักษรค่ะ สติกเกอร์นะคะ ใส่ emotion ค่ะ มีฟิลเตอร์ มีตัดคลิปนะคะ มีอัดเสียงได้ด้วย อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบบ emotion นะคะ ก็มี visual motion นะคะ ใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอของเราได้นะคะ ต่อมาค่ะ ไม่ว่าจะใส่พากย์เสียงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาตัดต่อในนี้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการใส่รูปภาพได้ด้วยนะคะ สามารถ overlay เข้าไปนะคะ หรือวางบนภาพที่เราตัดแล้ว เราก็จะมาลดเสียงได้ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กด next ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิป นั่นคือการใส่ description นะคะติด hashtag hashtag สำคัญมากนะคะ เคล็ดลับคูร้านอย่างนี้ อันไหนที่เป็นตรุษจีนเนี้ย พวกเทศกาลก็แนะนำให้ใส่นะคะ ธุรกิจออนไลน์ค่ะ แก้ชงนะคะมีคน4เราก็เลือกดูนะคะ ถ้ายอดวิวอันไหนเยอะๆ เราก็ใช้แฮชแท็กนั้น ถ้าแก้ชงน้อยไป เราก็ไม่เอานะคะ เราก็ไปเลือกที่มีแฮชแท็กความรู้อย่างนี้นะคะ เป็นเริ่มต้นค่ะ มือใหม่ค่ะคลังความรู้ TikTok อย่างนี้นะคะ ก็เป็น แฮชแท็กที่เราสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้มากขึ้นค่ะ นี่เลย แล้วเราก็อย่าลืมค่ะ กดเบาๆนะคะ select cover ค่ะ เขาจะมีนี่ค่ะ รูปภาพ โอ้โห อยากได้ เอ๊ะ เขาทำยังไงทำให้แบบมีสัญลักษณ์ TikTok นี่เลยค่ะ เขาจะมาพิมพ์ตรงนี้นะคะ ก็พิมพ์ไปว่า EP 6 แล้วนะคะ ตัดคลิปค่ะ ตัดคลิปง่ายนะคะ แบบนี้ นี่เลย แล้วก็พิมพ์ แล้วก็ edit ค่ะ edit ให้แบบตรงๆนิดนึง ขยับขยับเคาะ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 นะคะแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็แบบสามารถใช้ 2 นิ้วนะคะ ขยับนี่ให้มันใหญ่ขึ้นเต็มจออย่างเงี้ยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็อย่าลืมกดโพสต์ค่ะ เราสามารถแท็กเพื่อนเข้ามาดูได้นะคะ แท็กเพื่อน allow comment duet ไหม หรือว่าจะ allow Twitch นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แบบนี้ product นะคะ add product ของเราก็ได้ ถ้าใครมี product นะคะ ขายของอยู่ก็สามารถ add แบบนี้ได้ค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะ สามารถเพิ่มช่องทางในการขายของได้ด้วย แล้วก็สามารถโปรโมตตัวเองได้ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็กดโพสต์เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะไปอยู่ใน LINE OA เราจะทำอย่างไรสำหรับคลิปสั้นของเราได้บ้างนะคะ